สวัสดีค่ะ สวัสดียัง หนูชื่อกุชชี่ หนูชื่อกุชชี่ค่ะ กุชชี่ยิ้มสิ ยิ้มสิ ยิ้ม ยิ้ม กุชชี่ยิ้มแล้ว ยิ้ม หนูสวยไหม หนูสวยไหม หนูไม่ยอมลุกไปไหนเลย ใช่ไหม หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ อ้าว ยิ้ม ยิ้ม กุ๊บ อืม บ๊ายบาย หน้าหนูสวยไหม นี่หนูไม่ยอมกินนี่เลย มิสเตอร์เชคซื้อมาให้แล้วหนูก็ไม่กิน กินไปแค่นิดเดียวเอง ไปแล้วบ๊ายบาย good night good night good night ยัง good night good night กุ้งกิ้ง good night สิ good night.